สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Minecraft part 3อีกแล้วนะครับ part ที่แล้วเราสร้างร้านอาหารไว้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้จะมาตกแต่งกันไปเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ
A few moments later.
ไม่เอาให้เสร็จไอ้เชี่ยนี่คืออะไร
โอ้ย
โอ้
เอาฮะ
โอ้ย
ใช้อันนี้
อ๋อได้เลย
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยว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 
ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกูไม่ลงจากเก้าอี้
ได้เลย อ้าว
เอ้ย <laughs>
ออกกด F5 ฟัน
โอ้โหเต้นนายโกโตโบกไป
มันจมน้ำมันจมน้ำไปเลย
แล้วทำไมกูไม่ลงจากเก้าอี้
เมื่อกดท่าอื่นไปเลย
โอเคหายแล้วเผื่อไปกดล็อกผ้าไว้
โอเคเราไป เคลียร์เรื่องบ้านกันต่อ
เอ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแว่นมึงดูนี่
อะไร
แล้วถ้ากูใช้ท่าสมมติเป็นท่าเต้น แล้วก็กดล็อกไว้
ต่อจาก part ที่แล้วก็คือเดี๋ยวเราหาของตกแต่งก่อนอื่นเรา เอาบันไดก่อนนะบันไดไหนดีวะ เอา
ไอ้ไอ้
วัสดุมาแป๊บ
ไปเดินเดินหาพี่
ซูชิโร ซูชิรัสเซีย
เดี๋ยวเก็บอ้อยแล้วก็เพาะวัวมันจะได้ทำกระเป๋าสิ
แล้วทำไมต้องเก็บอ้อยแล้วพอวัว
เหมือนกินร้อนช้อนแกงอะไร
ร้อนช้อนกู
กินร้อน กินร้อนนิ้วกลาง
ช้อนกู
เดี๋ยวจะช้อนมึงไงเนี่ย
เนี่ยมันอ่างล้างจานก็ได้เนี่ย
ไอ้นั่น นะนั่นเข้ามาจากไหนอะ
อะไรไหน
ตรงเนี้ย
ถูกสูตร เฮ้ยเต็มลูกค้ามา
ลูกค้ามาแล้วอิราชัยมาเซ
ช้ามา เดี๋ยวแป๊บนึงกูเปลี่ยนซ้าย
เดี๋ยวกูพาลูกค้าขึ้นมาก่อนกูพาลูกค้าขึ้นมาก่อน
ไหน
นี่ไงลูกค้า
ติดต่อรับครับ
อีราชัย
อิราชัยมาเซ
มาเซ
แม่งเลยลูกค้ากู
ไอ้ตรงนี้มันคืออะไรเนี่ยมันไม่เหมือนอ่างล้างจานแล้วเนี่ย
มันคือแท็บดอนั่นแหละ แต่ปัญหาที่ปิดแต่นั้นได้อยู่หรอกความจริงกูแค่ลองปิดดูก่อนว่าถ้าปิดแล้วใช้ไหนปิดดี
2,000 years later.
ก็นะครับหลังจากที่เราทำกันมาอย่างยาวนานนะครับตอนนี้ร้านแล้วก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูกันว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เดี๋ยวก็จะเข้าไปนะมีการปรุงอาหารนะครับแล้วก็จะเสิร์ฟตรงนี้นะครับ
ซูชิรัสเซียซูชิรัสเซีย ของดีจากรัสเซียเลยจ้ะนายจ๋า
ไม่ตัดกันเลยเชื่อ ไม่ตัดเลย ไม่แม่งตัด
อะไรวะรสชาติมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นซะหน่อย
โอ้ยแตกเอาของอะไรไม่แดก
ก็เราก็ทำร้านอาหารเสร็จแล้วนะครับ ไว้เสิร์ฟไว้กินไว้รับประทานไว้อะไรก็ช่างนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปผจญภัยกันเลยนะครับวันนี้ว่าจะลงถ้ำกันใช่ไหม
A few moments later.
ก็นะครับบ้านเราก็พัฒนาไปในระดับหนึ่งนะครับ แต่วันนี้เราจะเริ่มลงดันกันแล้วนะ
ไม่บ้านไม่พัฒนาเรามีแต่ห้องครัวที่เพิ่มขึ้น
เรามีห้องนอนไง
ของกินพร้อมเนาะ
ก็ใช้ได้อยู่ทอช
ไม่มีแค่อาวุธก็มีแค่ดาบไปเลย
มันมีแค่ดาบ
pickaxe มีกันยัง
แยกมีแล้วทางแว่นนะ
ไม่เอามา
จริงเหรอ
ทำไมในกล่องมีปะ
ประเด็นคือเหล็กหมดแล้วไง มันทำ pickaxe เหล็กให้มึงไม่ได้
มึงแกไม่ทำอะไรหมดวะ
เตามึงไง
อ่ะก็ได้ก็ได้ไม่หมดก็ได้
แม่ง
One eternity later.
อันนี้คือถ้ำ ทางที่ไม่มี torch คือทางที่กูยังไม่เคยไปจะเดินเล่นก็เดินเลยแต่เดี๋ยวกูจะขุดทางดิ่งไปหา
อย่าเดินเล่นเลยวันเดี๋ยวมันเดินเลย ตอนนี้ผมขุดลงมาเจอถ้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปดูนะว่ามีอะไรกันข้างในนะ มีสเกลิตันอยู่ตัวหนึ่ง มันจะเสี่ยงบวกกับมันดีไหมนะ
จัดแน่จัดเลยเอาเลยเล่นมันเลยเยอะเยอะ
โทษทีไม่บายอยู่ โอ้ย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 ยอ
อ๋อกูเห็นชื่อแล้ว
เดี๋ยวเราจะกั้นไว้ก่อนครับ
พวกมึงเดินอีกสักพักก็เจอกูแล้วแหละ
ทำไมทางเดียวกันล่ะ
กูเห็น skeleton วิ่งไล่มึงอยู่เนี่ย
นั่นเป็นอะไรที่แย่มาก
เฮ้ยไม่จริงหรอกพี่โม
ปลาไข่ไปก็ได้เดียว
เฮ้ยเจ้า เฮ้ยเจ้าโอ้ยไดมอนด์ติมกูเจอเพชรเฮ้ย
ไอ้อูเจอเพชรแล้วยี
เรา เอาตะขอแทบแตกเลยได้เวย
เวลากูพีชีปักทอช ไอ้ติมเหมืองรถไฟใต้ดิน
โอ้ skeleton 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 ซอมบี้แม่งดักซอมบี้แม่งดักไอ้เหี้ย
เฮ้ย แบนแบนแบน แบนมา
ไม่ออก
เฮ้ยเพื่อนมองฟังนี่
ใช้กูมีธนูนะ ยิงไม่กี่ปีเพื่อใครไปคุณป้าป้า
โอเค ตรงนี้มีเหมืองอะเราได้เจอแร่อย่างมหาศาลแน่นอนใต้บ้าน เอ้ยแวนกูขึ้นไม่ได้
ขึ้นอะไร
ขึ้นทางนี้
ก็ทำนี้เอาแล้วกัน
<laughs> ไม่มันขึ้นไม่ได้ <laughs> เอาไปวางบอก เราเขามีบันไดมึงก็ยังจะเดินอยู่อีก แม่งเอ้ย
อะไรอะอะไรอะ
มึงมารู้แล้วกันบันไดมึงทำไม่ครบเว้ยพวกกูเลยขึ้นไม่ได้ แย่มาก
กูอยากรู้เหตุผลมาขอดูหน่อยดิเกิดอะไรขึ้น
คือทางนี้ไงโหเอ้ยมันไปยากอะไรวะ
แล้วมึงจะทำไม่มึงจะทำบันไดไว้ทำไมล่ะ
<laughs> ขยันดีนะ ไอคนเดินทางไอรูเนี่ยที่กูเว้นไว้อะกูจะวางเป็นทางน้ำ
เรื่องมึงแต่ว่า เดี๋ยวขึ้นไม่ได้อะ
โอ้ยเหี้ย
ขึ้นไม่ได้อะครับสร้างบันไดไม่สมบูรณ์แล้ว
คุย เอา
เอ้ขึ้นได้แล้วกลับบ้านได้แล้ว
โอ้เจ๋งจังเลย
เจออะไรครับข้างบน
ซิมมันจบแล้วมันอยู่ที่สูงกว่า
แย่แล้วมันอยู่ที่สูงกว่า
แม่งไปดิ
<laughs>
ขึ้นตัวอะไรเหี้ยอะไรลง
แค่ creeper ตัวเดียวทุยแค่ creeper ตัวเดียวเอง
กูขี้เกียจซ่อมไอ้สัส
โอเคตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับเดี๋ยวเรา เอาของมาเผาต่อ เตาพิเศษนี่มันใช้อะไรบ้าง
ก็คือ glass furnace ใช้ smooth stone เป็น stone ไปเผาอีกทีนึง
มีบ้างปะหรือไม่มี
ไม่มีดิตอนนั้นทำแค่พอดี ถ้านั้นก็เผาเลย กูอาจจะได้วัวกูแม่งว่ายน้ำไปเจ้าสมุทรอยู่ ก่อนอื่นเลยกูต้องเพาะพันธุ์วัวไว้ก่อน จะได้ไม่พลาด
แต่มันก็หายทั้งหมด
อ๋อเออมันทะเลมีแมงกะพรุนด้วยนะ
เชี่ยแล้วมีแมงดาหรือเปล่า
มี เอามึงไปโยนลงทะเลเดี๋ยวเจอ
อะไรวะ
<laughs> นั่นสิอะไรวะ ไอ้เหี้ยเจอบลูเบอร์รี่ เจอ
อ่ะ ว่า
เงียบกับกูด้วย
ว่าไม่ได้ยินเหรอ
กูเป็นเท็กซัส
อ่า
แล้วตอนนี้กูกำลังขนวัวไปส่งมึงอยู่
แม่เอ้ยเป็นควิดโลจิสติก
แต่ชุดกูมันไม่ได้โลจิสติกเลยดิ
เดี๋ยวผมจะทำการปรับปรุงหน้าดินนิดหน่อยนะให้มัน ดูดีขึ้นมานิดนึง
ทำการปรับปรุงหน้ามัน
เราจะทำการ
ขอปรับโครงเลยนะฮะ
ขุด
ยืดหน้ามาสิ
ดินตรงนี้ให้เสมอกันนะครับ คำถามเดิมทาวน์ฮอลล์เราจะเป็นแบบไหนดี
นอน
กูนอนแล้วเว้ย
บอกไว้ก่อนว่าใครยังไม่นอน
ไอ้ผมยังไม่นอนผมยังไม่นอน
ขี้โม้ใช่ไหม ไปดูในคลิปได้เลยเว้ยไปดูในคลิปได้เลยเว้ยแต่ตอนนี้กูไม่ได้อ่านหรอก
เอ้าไอ้เจ๊
I lied.
แล้วกูอุ้มใคร เอ้ยเดี๋ยวทำไมมึงเดินได้วะแว่นขณะที่กูอุ้มมึงอยู่
โอ้ยเช้าแล้ว
เออ
ก็สำหรับ part 3นะครับเราก็จบลงไปแต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็ขุดเหมืองเอาอัปเกรดทรัพยากรแล้วนะครับเป็นยุคเหล็กยุคทองแล้วก็ก้าวสู่ยุคเพชรนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับก็ขอขอบคุณนะครับและอย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับหรือจะพลาดก็ อย่าลืมกลับมาดูนะครับแวะกลับมาดูได้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับกับเพื่อนพ้องนะครับวันนี้ ไปแล้วครับ
ไป
บ๊ายบาย
ลาลาลาไอ้เหี้ย
โอ้
ไม่ไม่ไม่ได้ ไปไปลาลากดF5เลย
แม่งเลยเห็นแล้ว
เดี๋ยว
บ๊ายบาย
ไอ้เหี้ยนี่
บ๊ายบายนะบ๊ายบาย
เอ้ยไป